เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห นี่ดอกใหญ่เลยครับดอกใหญ่เลย อุ้ยดอกนึง อืม ดอกใหญ่เลย โอ้โห ขาใหญ่นี่ครับ นี่บน นี่ดอกที่สามพี่น้อง โอ้โหมีแต่สวยๆเลยนะ หามึงหามึง โอ้พูดดีดอกนึง เออ อืมนี่ดอกสวยๆ โอ้พูดอีกอุ้ยพี่น้อง นี่ดอกงามเลย นี่อีกสองดอก โอ้ งามครับ ติดแก้งแล้ว